สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านสวนอินดี้จ้า มื้อนี้ เฮากะมาพบพ้อกับคุณพ่อณรงค์อีกเช่นเคยเนาะจ้ะเนาะ ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่เขามา แบ่งแยกของไอ้นี่ผักขึ้นฉ่าย เพราะว่าเขาได้ชำใส่ไอ้เขาได้เพาะใส่ถุงไว้นี่ ถุงหนึ่งนี่ก็สิมีอยู่ จักยี่สิบต้นได้ นี่เขาก็มาแยกออก นี่ต้นน้อยๆหมู่นี่ได้หมดเลยเด้ นี่ จังซี้อันละ ต้นละถุงละถุง นี่น้อยๆจังซี้ก็ได้หมด จังซี้ นี่ เราก็สิมาแยกออกใส่ อันละถุงละถุง แล้วก็สิมีผักเอ่อ ผักแพรว แพรวนี่เราก็สิมาแยกออกคือกัน นี่ นี่เราก็สิมาแยกออก ใส่ ถุงไว้
ใส่อันละต้นบ่ได้ติพ่อ
อันละต้นก็ได้สองต้นก็ได้
อืม จ้ะ
นี่ แยกใส่ถุงแล้วเราก็เอาดิน ใส่ให้มันเต็ม นี่แหละเฮ็ดให้ไว้แบบนี้ ขยายไว้ พอมัน ได้ขึ้นมาหลายๆคือจังซี่ เราก็จังมาขยายออกอีกเทื่อนึง
อืมจ้ะ
ขยายไปแล้ว ถ้าเอาไปจำหน่ายก็ได้ถุงลำนี่ก็ ถุงละสิบบาทนี่ต้นลำนี่ ขยายขึ้นมามันก็จะได้ต้นใหญ่ๆแต่ว่าถ้าเราขยายให้มันเป็นต้นเดียว
นี่
มันมันก็สิ
คือจั่ง
งาม
คือจั่งต้นพ่อเพิ่นนี่เพิ่นกำลังมาขยายออกจ้ะ
ถ้าถ้าต้นเดียวมันก็มันสิงาม ต้นใหญ่ต้นงามมันก็เอาไปขายก็
อืม ค่อยขยาย
ต้นละสิบบาท
ค่อยขยายแม่นบ่พ่อ
เราก็สิค่อยๆขยายออกไปเรื่อย อืม ถ้า เฮาเฮ็ดไว้ได้หลาย ก็ ไปขายนี่ถุงสิบบาทมื้อนึงก็ เฮาขยายได้วางจักสิบถุงนี่ก็เอ่อจักร้อยถุงนี่ก็เป็นเงินบ่น้อยแล้วครับ
อืมจ้ะ
ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเฮา เฮ็ดงานพวกนี้มันก็บ่ได้หนักเฮาเฮ็ดอยู่ใน ไอ้ ร่มเงา อยู่หม้องโรงปุ๋ยเฮานี่เฮาก็มาเฮ็ดจั่งซี้
ข ขยายจั่งซี้แล้วพ่อไปไว้ไสพ่อจ้ะ
ก็เอาไปเก็บไว้ หม้องโรงเพาะชำหม้อง มัน เจอแดดพอรำไรนี่ก็ อย่าให้ถูกแดดแรง
ไปพาไปเบิ่งแหน่พ่อไป
เดี๋ยวเอานี่ไปไว้พร้อมเลยก็ได้ เดี๋ยว มันก็เฮาก็เอามาไว้
ไปกันเลยจ้ะ
ของเฮาเพาะชำ เฮาเฮ็ดแล้วเราก็เอามาเตรียมมาไว้นี่
อืมจ้ะ
เป็นหม้องเพาะชำเพราะว่า เฮามาไว้ใต้ ฮ่มไม้บักไอ้ เสาวรสมันก็สิ เป็นแดดรำไรมันแดดบ่แรงมันก็
อืมจ้ะ
เพราะว่าต้นมันเฮาชำใหม่ต้นมันน้อยถ้าถูกแดด แรงมันก็สิเหี่ยวสิเฉา
จ้ะ ทางนั้นแม่นหยังพ่อน่ะ
อยู่ อยู่ทางนี้ก็สิมีพริก พริกนี่เฮาก็ เพาะไว้ถ้า ไป ปลูกเองหรือว่ามีคนต้องการเฮาก็
ป๊าด
จำหน่ายได้หรือ
หลายปานนี้พ่อสิปลูกไหวอยู่บ่ อยู่นี่บ่แม่นน้อยๆต้นเดะนี่
ก็ คันมันหลายเฮาก็ไปวางจำหน่ายหน้าบ้าน
โอ้จ้ะผู้พ่อเพิ่น
ถุงละ สิบบาท
เฮ็ด เพื่อจำหน่ายพร้อมพันธุ์หยังจ้ะพ่อนี่
พริกจินดา
พริกจินดา โอ
ไป้ วางหน้าบ้านก็ถุงละสิบบาท
โอ
หรือ้
จ้ะ
สามถุงยี่สิบนี่แหละ
คันแม่นเพิ่นพ่อปลูกใช้เองพ่อก็กินบ่หมดดอกจ้ะนี่
มันไอ้
จั่งมาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ
เอาก็สิเฮ็ดไว้เรื่อยๆ
จ้ะ
มื้อละ สามสิบสี่สิบถุงสิก็ได้แล้ว
นี่ฮ่มก็จะแดดแหน่เป็นแดดรำไรเนาะจ้ะเนาะ
เวลาเฮา
กับ
มันได้หลายเฮาก็ไป
หม้องพ่อเพิ่นเอามาไว้
อยากไปลงตลาดนัดก็ไปลงได้ถ้าเฮาเฮ็ดได้หลาย นี่คิด ถ้าเป็นถุงละสิบบาท ลองเฮ็ดมื้อหนึ่งร้อยถุงก็เป็นเงินบ่น้อย แต่เฮาก็ต้องใช้เวลาประมาณ
ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งก็บ่น้อยต้นแม่นบ่พ่อ
ถุงหนึ่งก็อยู่ที่ห้าหกต้นขึ้นไป
โอ้จ้ะ อู้สิบบาทก็คุ้มอยู่พี่น้อง
ถ้าได้มื้อละ ร้อยถุง ถ้าคิดเป็นเงินก็ ถือว่าโอเคอยู่ เราก็ต้องค่อยๆเฮ็ดไป
จ้ะ
นี่แหละครับสำหรับ คลิปนี้ฝาก กด ไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ